อัพสัญญาณความสุขสแกนยิ้มรับของขวัญฉลองสัญญาณใหม่ ลูกค้า True dtac รับของขวัญฟรีทั่วไทยผ่านแอป True สแกนเลย
ค่ะ คุณอ้วนคะมุมมองของการจัดพอร์ตส่งท้ายปีในช่วงนี้นะคะ ขอคำแนะนำนิดนึงนะคะว่าช่วงโค้งสุดท้ายแบบนี้เราจะสามารถที่จะปรับพอร์ตยังไงดีคะ
ครับเปิดต้นปีมาเนี่ยผมคิดว่าตลาดคง เล่นอยู่2ธีมหลักนะครับธีมแรกก็คือเรื่องของ earning season ควบคู่กับ dividend season นะฮะเพราะว่า มันจะเป็นเรื่องของการเก็งกำไรผลประกอบการไตรมาส 4 แล้วก็ คาดหวังเรื่องของปันผลนะครับไม่ว่าจะเป็นปันผลเต็มปีของปีนี้นะครับรวมถึงบางบริษัทแต่ส่วนใหญ่ก็จะจ่ายแบบปีละ2ครั้งละนะครับก็คือเป็นปันผลครึ่งปีหลังของปีนี้นะซึ่งส่วนใหญ่ครึ่งปีหลังเนี่ยก็จะเยอะกว่าครึ่งปีแรกนะครับก็ อาจจะมีแรงเก็งกำไรเข้ามาในกลุ่มที่จ่ายปันผลสูงๆนะครับ ที่เราลองทำตัวเลขมาเนี่ย3กลุ่มหลักนะที่มีเม็ดเงินในการจ่ายปันผลเนี่ยอยู่ในระดับประมาณสัก 70% ของทั้งตลาดเนี่ยก็คือธนาคารพาณิชย์นะครับ กลุ่มพลังงานแล้วก็สื่อสารนะครับ3กลุ่มนี้น่าจะมีแรงซื้อพยุงเข้ามาจากการคาดหวังเรื่องของเงินปันผลนะครับส่วน อีกธีมหนึ่ง ที่เราคิดว่า น่าจะมีแรงเก็งกำไรเข้ามาหลังปีใหม่เนี่ยก็คือเรื่องของการเลือกตั้งนะครับซึ่ง เม็ดเงินที่ใช้ในการเลือกตั้งรอบนี้เนี่ยอย่างที่เราเห็นข่าวกันนะครับว่าทางรัฐบาลเนี่ยเพิ่งที่จะอนุมัตินะครับการ เบิกจ่ายในงบประมาณเลือกตั้งเนี่ยที่กกต.ขอมาเกือบ 9,000 ล้านนะครับเพราะว่ามันมีเรื่องของการทำประชามติเข้ามาด้วยนะครับปกติเนี่ยงบที่ใช้ในการเลือกตั้งเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก 5-6,000 ล้านนะครับแต่รอบนี้สูงที่สุดเป็นประวัติการณ์นะครับเกือบ 9,000 ล้านก็น่าจะมีเม็ดเงินเนี่ยกระจายลงสู่ท้องถิ่นสำหรับเรื่องของการเลือกตั้งในตรงนี้มากขึ้นนะครับกับอีกอันหนึ่งก็คือหอการค้าเนี่ยมีการคาดการณ์นะครับเงินจะหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจช่วงที่มีการเลือกตั้งนะเพราะว่าแต่ละพรรคเนี่ยก็ต้องใช้งบประมาณในการทำป้ายหาเสียงในการตั้งเวทีนะครับในการที่จะลงพื้นที่หาพี่น้องประชาชนเนี่ยประมาณสัก 50,000 ล้านบาทนะฮะที่จะหมุนเวียน นะซึ่ง 50,000 ล้านเนี่ย น่าจะพยุงเศรษฐกิจได้นะครับในช่วงที่ รัฐบาลเนี่ยไม่สามารถที่จะเบิกจ่ายงบได้ตามปกตินะครับก็อาจจะเห็นแรงเก็งกำไรเข้ามาครับพวก domestic play ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มค้าปลีกนะครับกลุ่มอาหารเครื่องดื่มไปหาประชาชนก็ต้องมีของติดไม้ติดมือไปฝากกันด้วยนะครับก็ต้องซื้อนี่แหละฮะห้างค้าส่งค้าปลีกขนาดใหญ่หรือว่าจะเป็นพวกอาหารเครื่องดื่มนะครับหรือว่าคนอาจจะคาดหวังครับว่า พอมีเม็ดเงินลงไปสู่ท้องถิ่นมากขึ้นเนี่ยกลุ่ม Finance น่าจะหายใจหายคอได้ก็คือมีการกลับมาชำระหนี้ได้ตามปกติอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับก็จะเป็น3กลุ่มที่เชื่อมโยงเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้งอันนี้คือ2ธีมหลักที่ผมคิดว่า สามารถจะเก็งกำไรในตลาดหุ้นไทยได้ในช่วงสั้นๆนะครับสำหรับหลังปีใหม่เปิดมาก็น่าจะครอบคลุมประมาณสักไตรมาส1ได้อยู่นะครับเพราะว่าตามสถิติเนี่ย election rally เนี่ยมักจะเกิดขึ้นในช่วง2สัปดาห์ก่อนเลือกตั้งมันก็จะตกในช่วงประมาณสักปลายมกราคมนะครับเพราะว่าการเลือกตั้งรอบนี้อยู่วันที่8กุมภาพันธ์นะครับแล้วก็1เดือนหลังจากการเลือกตั้งไปแล้วเนี่ยหุ้นมักจะปรับขึ้นได้ดีก็จะไปตรงกับในช่วงประมาณสัก กลางเดือนมีนาคมนะครับ ก็น่าจะครอบคลุมนะในช่วงไตรมาสหนึ่งที่พอเก็งกำไรกันได้กับ2ธีมนี้นะครับส่วนถ้าเกิดเรามองภาพในแง่ของ asset allocation นะในปีหน้าเนี่ย สินทรัพย์ที่เราชอบเนี่ยนะครับเราชอบในตัวของ เอาแต่ละประเทศก่อนนะครับเราคง tone down ตัวของตลาดหุ้นสหรัฐลงมานะไม่ใช่ว่าไม่ชอบนะแต่ว่าปีนี้เขาขึ้นไปเยอะนะครับก็อาจจะ tone down ลงมาแล้วก็เน้น value play มากขึ้นนะครับ ตลาดที่เราชอบเนี่ยจะเป็น จีนนะครับเป็นยุโรปนะฮะเป็นสิงคโปร์นะสามตลาดนี้เนี่ย เราให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นในปีหน้านะครับรวมถึงตลาดที่4นะครับตลาดหุ้นไทยด้วยนะเพราะว่าปีนี้ underperform ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีปันผล ค้ำนะครับเราคิดว่าที่ระดับประมาณนี้นะครับ ดัชนีเนี่ย 1,100 ถึง 1,200 จุดเนี่ยลงมาเนี่ย หลังจากนี้downside จะจำกัดมากนะมีแรงสู้ตลอดเลยแถวบริเวณตรงนี้เพราะว่าปันผลเฉลี่ยเนี่ยเขาจะขึ้นไปอยู่ที่ประมาณสัก 4.5-4.6% นะครับซึ่งใกล้เคียงกับประเทศที่จ่ายปันผลสูงอย่างสิงคโปร์ นั่นแปลว่า มันเห็น trigger แล้วว่า downside ของตลาดหุ้นไทยอยู่ตรงนี้นะครับ มันเราเข้าไปลงทุนในอะไรที่เราเห็นจุดต่ำสุดเนี่ยผมคิดว่า มันดูสบายใจนะเราก็เลยเพิ่มน้ำหนักการลงทุนในปีหน้าเหมือนกันนะครับส่วนทองคำ ด้วยความที่ขึ้นมาเยอะก็อาจจะลดน้ำหนักลงมาบ้างแต่ยังไงก็ต้องมีนะครับเพื่อ hedging สถานการณ์ไม่คาดฝันนะครับสถานการณ์ไม่คาดฝันที่เรามองในปีหน้าเนี่ยก็คงจะมีเรื่องของการเลือกตั้ง กลางเทอมของสหรัฐนะครับในช่วงปลายปีก็คือเดือนพฤศจิกายนนะครับแล้วก็ ความขัดแย้งทางด้านภูมิรัฐศาสตร์นะครับแม้ว่า หลายพื้นที่คุณทรัมป์เนี่ยอาจจะเป็นคนกลางให้สถานการณ์เบาลงแต่อย่าลืมว่าหลายประเทศเนี่ยมีการสะสมอาวุธไว้เยอะมากนะครับตรงนี้มันเหมือนกับคนที่มีอาวุธอยู่กับตัวนะเกิดโมโหโทสะขึ้นมาเนี่ยสามารถหยิบอาวุธออกมาใช้ได้ตลอดเวลาเลยนะครับก็เลยมองว่าทองคำเนี่ยยังไงก็ต้องมีติดพอร์ตนะครับแม้ว่าอาจจะขยับขึ้นมามากก็ตามนะฮะแล้วก็เรื่องของเงินบาท สุดท้ายแล้วนะครับเราก็คิดว่าแถวประมาณสัก 30.5 ถึง 31 เนี่ยจะเป็นแนวที่แบงก์ชาติเนี่ยเข้ามามอนิเตอร์นั่นหมายความว่าโอกาสที่เงินบาทจะแข็งค่าไปมากกว่านี้เนี่ย ก็ดูค่อนข้างน้อยนะครับ พอแข็งค่าขึ้นมาในเลเวลนั้นเนี่ยคงจะจัดประชุมกันที ถ้าเกิดเอาไม่อยู่ก็อาจจะต้องใช้ยาแรงมากขึ้นนะครับเราก็เลยคิดว่าโทนปีหน้าเนี่ยเงินบาทน่าจะสลับมาอ่อนค่าบ้างนะครับ แต่มองค่ากลางเฉลี่ยเนี่ยอยู่แถวประมาณสัก 31.5 นะครับกรอบบนก็ 32.5 อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ